เก้าล้าน สจแดนระยอง
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายศักดิ์ชำนีครับ
ก็อยู่ที่ อยู่ที่ไหนค่ายนี้
อยู่ที่จันทบุรี
อยู่ที่จันทร์เนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งครับที่นั่น
มีเพื่อนครับสองคน
ก็คือพวกพวกในค่ายช่วยกัน
ใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบห้าครึ่ง
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับอินซีโยกเคยเจอกันไหม
ไม่เคย
เป็นไฟต์แรกเลย
ใช่
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอทำได้ไหม
ก็แก้มาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
น่าจะฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ชิงจังหวะ
อ๋อทิ้งเดินก่อนเลย ยังเปิดโควิดมานี่น้องได้ต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
ยังไม่ได้ต่อย
เป็นไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
และตอนปิดโควิดไฟต์สุดท้ายที่เราต่อยไว้เนี่ยเราต่อยไว้ที่
ที่ระยอง
ระยองวันนั้นต่อยเจอกับ
ตรงโตยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
พลาดแพ้เข้ามา
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
สี่สิบเก้า
แล้วเป็นปอนด์นี่ประมาณ ร้อย
ร้อยแปดปอนด์ประมาณ
อืมแล้ววันนี้ต่อยร้อย
สิบห้า
มีปัญหาน้ำหนักไหม
ไม่มี
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้างครับ
เกินจุดหกครับ
เกินจุดหกก็โอ้สบายสบายเนาะร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แข็งแรงสมบูรณ์เนาะ
ครับ
อ่ะแล้วต่อยมวยนี่มาทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
หกสิบเจ็ดสิบไฟ
อืมเราคนจังหวัดอะไรครับ
จันทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวจันทร์ช่วยติดตามหน่อยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
ครับขอบใจมากน้องชายครับผม